ครับวันนี้พามาดู มะพร้าวนะครับอายุ2 ปี 3 เดือนนะครับประมาณ2 ปีเศษๆ ก็เริ่มออกจั่นแล้วนะครับ ก็ออกมาได้ประมาณสัก5 จั่นแล้วที่บานนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะเริ่มพอมีติดลูกมั้งแล้วครับ ตอนนี้เพิ่งจะบาน ก็เกสรตัวเมียเยอะอยู่นะครับ ถือว่าเยอะเลย ตอนหนึ่งหางหนูนี่ก็ เกสรตัวเมียประมาณ4เลย3 ถึง 4โหบางอันนี่5เลย5ลูกเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันทีว่าผสมเกสรแล้วจะติดเยอะติดน้อยแค่ไหน แต่ว่า อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย ไปแล้วนะครับบำรุงไปแล้ว ปุ๋ยที่ใส่นะครับผมใส่เป็นขี้ไก่แกบนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ ขี้ไก่แกบนี้ใส่ได้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับคือบำรุงมาก่อนแล้วที่ก่อนที่จันจะออกนะครับ ก็มีปุ๋ยเม็ด สูตร15เสมอนะครับ ต้นก็งามเลย ไปดูต้นอื่นมานะครับต้นนี้จะงามกว่าต้นอื่นหน่อยนึง ต้นอื่นก็พอได้ครับ ต้นนี้ก็ออกจันแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่บานนะครับ จันยาวเลยครับแต่ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นยังเล็กอยู่นะจันแรกๆก็ยังเป็นซีเรียสยังไม่ติดบางทีก็อาจจะ ยังไม่ติดลูกนะครับแต่ถ้าบำรุงดีๆก็น่าจะได้แต่จันแรกนะครับอย่างต้นเมื่อกี้นี้ก็ มีติดตั้งแต่จันแรกเลย ก็ถือว่าเร็วนะครับ2 ปีกว่าๆเอง ออกจันแล้ว ถือว่าสมบูรณ์ครับ นี้อยู่ที่เราบำรุงต้นด้วยนะครับก็ ต้อง ให้ปุ๋ยล่วงหน้าเลยนะครับพออายุสักปี8 เดือนเนี่ยหรือว่าปีครึ่งเนี่ยก็เริ่มได้แล้วครับเริ่มบำรุง ต้นนี้ก็ ออกหลายนั่นแล้วครับหลายจันแล้วเหมือนกันจันแรกไม่มีติดนะครับด้านขวานะครับ ไม่มีเกสรตัวเมียเลย แต่นี้มีเกสรตัวเมียนะครับ จันที่2มีเกสรตัวเมีย ก็น่าจะเริ่มได้ติดมั้งครับ อยู่ที่เราบำรุงนะครับต้องบำรุงให้ถึงครับ พอได้ครบอายุมันก็จะออกจันเลย ต้นใหญ่แล้วครับ การให้น้ำในช่วงติดจั่นนี่ต้อง ให้น้ำถึงนะครับ ไม่งั้นจะไม่ติดลูกนะครับร่วงหมด เพราะว่าช่วงที่อากาศร้อนๆตอนกลางวันจะยิ่งนั่นครับ ทำให้ ไม่ติดลูกครับร่วง แล้วก็ปุ๋ยก็สำคัญครับไนโตรเจนในดิน ผมเลือกเป็น 15-15 เสมอนะครับ ช่วยบำรุงต้นด้วยลูกด้วยนะครับ สังเกตว่าเม็ดเพิ่งจะนั่นเลยครับดูสีเขียวๆนะครับ ยังไม่ค่อยจะละลายดีเท่าไหร่ จันบนใหญ่มากนะครับ เกสรตัวเมียน่าจะเยอะเหมือนกัน มีทุกนี่เลยนะครับ ต่อหนึ่งทางที่แทงขึ้นมานี่ครับหนึ่งใบของมันเนี่ยครับ มันก็จะมีจันที่ออกมาด้วยแบบนี้ครับ สังเกตว่ามีทุกนี่เลย มีทุกต้นเลยครับ การให้น้ำหัวก็อย่างที่บอกครับต้องให้ถึงๆของผมนี่วันเว้นวันนะครับ มันถึงจะ ออกผลได้รวดเร็ว แล้วก็ตามอายุของมันเลย ถ้าบำรุงดีก็จะได้แบบนี้ครับ แต่ถ้ามันเป็นพื้นที่ขาดน้ำหรือเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนี้ อย่างน้อยก็ต้องเกือบ3 ปีครับ กว่าที่จะเริ่มออกจันทร์ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมพาติดตามมาดูผลอีกทีนะครับ ว่าจันทร์ที่เราเห็นว่าเกสรเยอะๆแบบนี้ ผสมเกสรแล้ว ผึ้งพวกแมลงมาผสมเกสรแล้วมันจะติด ลูกมากน้อยขนาดไหนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาอัปเดตกับมะพร้าวต่อครับผม